เอาละครับผมมารับชมครับคู่ที่สองของรายการครับระฆังตีดังเสียงดังฟังชัดครับสิ้นเสียงไปแล้วครับ ยกที่หนึ่งครับคู่ที่สองของรายการ ถีบซ้ายครับเต้ย JF มวยไทยครับมุมแดงครับกับ Hicham เอลมาฮีนครับจากประเทศโมร็อกโกครับยี่สิบปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับ ส่วนสูงนี่เท่าเทียมกันครับ ส่วนทางด้านของเต้ยเนี่ยอายุยี่สิบสองปี ห่างกันสองปีครับ เตะขวาครับเต้ยมีถีบซ้ายครับก็ส่งตรงจาก อำเภอจตุรัสครับ จังหวัดชัยภูมิลูกหลานองค์พ่อพญาแลครับอ้าวมาดูครับ มี ผลักออกครับมีเตะซ้ายล่างครับเต้ยมาเมื่อสักครู่นี้เกือบไปแล้วครับเต้ย มาเป็นชุดเลยครับดูครับเบี่ยงหมัดขวาครับ Hicham อาจารย์ไพฑูรย์ทองอ่อนครับจับแยกออกมาครับ สับชกใหม่ครับ เตะล่างครับโอ้เนี่ยครับเจอแข้งขวาลงโทษครับแต่ก็เกือบโดนหลังหมัดของ Hicham เหมือนกันครับเต้ย ดูครับเต้ยคำเดียวครับ ดูครับแม่หมัดขวาของ Hicham ขยับครับเตะซ้ายครับ Hicham Hicham เอลมาฮีนครับ เตะขวาครับเต้ย ถีบขวาครับขยับเข้าหาครับ Hicham มีถีบซ้ายครับเต้ยเตะซ้ายล่างครับ เนี่ยครับแย่ยันไปเรื่อยๆครับทางด้านของเต้ย ยันไว้ก่อนครับดูครับยันครับ มาเนี่ยครับเข่าซ้ายครับ แล้วถีบขวามีหมัดหนึ่งสองสวนครับแต่ว่าเจอแข้งของเต้ยครับพยายามปักศอกครับอ้าวโดนหมัดของ Hicham เหมือนกันครับเต้ย มา เชิงแกนี่นิ่งจริงๆครับทางด้านของ Hicham เดี๋ยวครับถีบดักครับถีบดักไปเรื่อยๆครับเต้ย เรียกได้ว่าเข้าหาเข้าถึงยากแบบนี้เนี่ยก็มีจุกจิกเหมือนกันนะครับผมยอดนภัสครับ ดูครับเอ้าจังหวะแรกหมัดครับ แล้วมามาดูวงในครับ ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับอาจารย์ไพฑูรย์ครับต้อง จับแยกมาครับ ถีบซ้ายครับเต้ย ดูครับแหมก็พยายามรักษาระยะห่างของตัวเองไว้ครับทางด้านของเต้ยครับ เอาละครับมารับชมกันต่อครับยกที่สองครับ เอาละครับเตะขวาครับเต้ย ถีบซ้ายครับ พยายามขยับเข้าหาครับฮิชาม เนี่ยครับยันเอาไว้ครับมาจังหวะนี้ยันต่ำเกินครับเต้ย ดูครับโอ้โหจังหวะแทงซ้ายครับ ขยับเข้าหาเตะซ้ายครับเต้ยจิ้มขวาลำตัวครับแล้วยังไงครับฮิชามบวกหมัดขวาลงครับหมัดหนึ่งสองครับโอ้โหโดนเหมือนกันครับเต้ย และถึงต้องเกี่ยวคอครับแล้วมามีเหลี่ยมครับเต้ยโอ้โห ก็มีจังหวะลูกตามน้ำของฮิชามครับแต่ก็ขอโทษขออภัยกันไปครับ มีเตะซ้ายเตะขวาครับเต้ย ขยับเข้าหาครับฮิชาม ดูครับพยายามจะฟันศอกครับเต้ยแต่ว่าแม่จังหวะยังหูตาไวอยู่ครับทางด้านของฮิชามครับโอ้โหศอกนี้น่าจะโดนหรือเปล่าครับโอ้โหมาไวจริงๆครับ ครับมีถีบซ้ายครับเต้ย ดูครับยันไปเรื่อยๆครับมาเรียกได้ว่ารักษาระยะห่างตัวเองได้ดีครับเต้ย ดูครับมาดูวงในครับ กอดตีครับเต้ยแล้วตั้งเข่าบังเอาไว้ครับ อาจารย์ไพฑูรย์ครับต้องจับแยกครับ เอาละครับแล้วฟันยาง ของฮิชามครับหลุดครับต้องขออภัยด้วยครับ มารับชมกันต่อครับ ดูครับเตะซ้ายครับเต้ย โดนจิ้มขวาลำตัวโดนหมัดขวาของฮิชามเหมือนกันครับโอ้โหเนี่ยครับแข้งขวาก้านคอครับเต้ยมาแล้วก็ จังหวะเสียครับเต้ย ดูครับเตะขวาครับเตะขวาไปอีกแข้งครับโอ้โหแล้วเจอหมัดเจอหมัดของฮิชามครับแม่เสียจังหวะเหมือนกันครับฮิชาม เนี่ยครับแล้วอาจารย์ไพฑูรย์ครับมีเตือนครับทางด้านของเต้ย อ่าแล้วครับมาเดี๋ยวไป ยกสามนี่น่าจะมันแน่นอนครับดูครับ หมดยกที่สองครับ เอาละครับมารับชมกันต่อครับยกที่สามครับยกสุดท้ายครับใครจะอยู่ใครจะไปครับมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับเต้ย JF มวยไทย กับ Hicham เอลมาฮินครับ ก็ต้องขอขอบคุณไปทางสปอนเซอร์ผู้ร่วมสนับสนุนให้กับรายการของเราด้วยนะครับผมทางบริษัททวินสเปเชียลครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับอ้าวกระโดดเข่าลอยใส่ครับเต้ย เอาละครับก็พยายามมองจังหวะอยู่ครับ Hicham เตะขวาครับมาเนี่ยครับช้าไม่ได้โอ้โหมีแข้งขวาวืดแล้วพยายามจะจอเข้ฟาดหางครับ แต่ว่าจังหวะก็ยังไม่เป็นใจครับ Hicham ว่าต้องบอกว่า หนึ่งสอง นี่คู่ขี้สูสีจริงๆนะครับผมยอดพัฒน์ครับ ดูครับโหนครับดูครับโหนครับแม่แล้วพยายามจะโยนทิ้งครับทางด้านของ Hicham ครับแต่ว่าเนี่ยแหละครับ ประสบการณ์และความเก๋าเกมของเต้ยครับ เตะขาครับเต้ย เตะซ้ายพับในครับเต้ย เตะขาครับอ่าดูครับเตะขายัดเข้าไปครับแล้วพยายามจะสวนกลับครับโอ้โห แม่มีเขินเหมือนกันครับทางด้านของ Hicham ครับโอ้โหแต่ก็เนี่ยแหละครับ เป็นจังหวะระมัดระวังตัวเองครับทางด้านของ Hicham ก็ถือว่าก็เรียกว่าทำถูกแล้วนะครับผมยอดบัตรครับ มาถึงว่าจะได้เขินนิดหน่อยครับอ้าวมาดูต่อครับมีล็อกคอไว้ครับ Hicham อาจารย์ไพฑูรย์ครับจับแยกครับ แล้วมาหลุดอีกแล้วครับฟันยางครับ นี่ครับขึ้นมาใส่ให้เองเลยครับทางด้านของพันจิ๋วครับ อ้าวมาดูกันต่อครับเตะซ้ายครับเต้ย ดูครับแม่กระตุ้นครับเอาเจอหมัดซ้ายของ Hicham เหมือนกันครับเอาละครับจิ้มขวาลำตัวครับเต้ยมานี่แหละครับยกสุดท้ายครับใส่ไม่ยั้งแน่นอนครับดูครับตีซ้ายครับเต้ย อาจารย์ไพฑูรย์ครับจับแยกออกมา ขยับมากลางเวทีหน่อยครับ อ้าวกระยบเข้าหาครับถีบขวาครับเต้ยเตะขวาครับ แล้วแม่คืนแข้งขวาครับ Hicham คืนไปอีกแข้งครับโอ้โหแล้วเสียจังหวะล้มลงไปก่อนครับ Hicham ลุกขึ้นมาใหม่ครับแล้วเตะซ้ายครับมาวิ่งเข้าไปหาเลยครับเต้ย พยายามบวกหมัดครับ Hicham ดูครับดักไว้ครับแทงซ้ายครับแม่ดูเหมือนแม่ไฟนี้กะจะเอาแผลแตกให้ได้ครับทางด้านของเต้ยครับแต่ว่าจังหวะฟันเข้าไปแล้วยังไม่เข้าครับ แม่จะมีคาถาดีนะครับผมทางด้านของ Hicham ครับโอ้โห เหนียวจริงๆครับ
Red Boxer 红方胜。